เก็บยอดผักอันนี้ไปนึ่งใส่ปลาพี่น้อง ก็สิไปเบิ่งอันผักยอดตำลึงฝรั่งก็จักสิออกไปบุจ้ะพี่น้อง เก็บไปนึ่งใส่ปลาเดี๋ยว เก็บผักนั่นผักนี่เนาะจ้ะเนาะ กินได้เด้อจ้ะเด้อผักอันนี้ พุ้นหาหลายอยู่ เทิงอันตำแยฝรั่ง ตำแยฝรั่งตอดไปเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย ใบเขาก็คล้ายๆ กันจ้ะ ผักอันนี้มีวิตามินทั้งมีแร่ธาตุด้วยจ้ะนี่ ผักอันนี้ โอ้ย เมื่อกี้อันโดนตำแยฝรั่งตอด อันเงียบๆ เลยพี่น้อง อ่ะ นี่จ้ะเนาะ หลายอยู่จ้ะ พุ้นเบิ่งนะ อันต้นอันนี้เนาะจ้ะ ป้าอยู่เห็นอันฝรั่งเขาเจ้าปลูกพืชอันนั้นไหมพี่น้อง ปลูกพืชบำรุงดินไหมจ้ะ ก็จะมีพืชอันนี้เนาะจ้ะ คือเขาเจ้าปลูกพืชบำรุงดินนี่ เขาเจ้าก็สิปลูกแบบพืชหลายอย่างนะจ้ะ มันสิเป็นพืชผสมผสานหลายๆ อย่างเนาะจ้ะ แล้วเขาเจ้าก็สิไถกลบ ไถดินกลบเนาะจ้ะ เพื่อให้บำรุงดิน ก่อนสิเขาเจ้าสิปลูกผัก โอ้ ปลูกอันพืชต่างๆ เนาะจ้ะ นี่นะ แต่ว่าผักอันนี้ก็กินได้นะจ๊ะ พอแล้วจ้ะ ไปกำหนึ่ง นี่ ผักข้างคลองน้ำจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิไปเก็บยอดตำลึงอีกเนาะจ้ะ โอ้ ยอดตำลึงอยู่ข้างหน้าพุ้นน่ะจ้ะ อยู่ข้างหน้า แล้วเทื่อได้ผักกาดป่านำเนาะจ้ะ ผักชีล้อม เป็นนึ่งใส่ปลานำ ผักชีล้อมยอดอ่อนๆ นะ ยอดอวบๆ นี่ ผักชีล้อมไปใส่ยำก็แซ่บแซ่บจ้ะ ป้ายุเก็บไปเที่ยวก่อนนี่ ป้ายุก็เอาไปกินสด ทั้งกินสด ทั้งใส่ยำ ทั้งลวกล่ะจ้าเนาะ ว้า พุ้นน่ะ ยอดอวบ อุ้ย มีทั้งผักเสี้ยนฝรั่งน้อง ผักเสี้ยนฝรั่งขึ้นแกมขึ้นแซม ยอดอวบๆ ขาวๆ อ่อนๆ เป็นตากิน <laughs> กินแซ่บเนาะพี่น้อง ชีล้อมก็พอแล้วจ้ะ ผักชีล้อมได้แต่ยอดอวบๆ งามๆ เลยนี่นะพี่น้องเอ้ย ไปนำกันเด้อจ้าเด้อ ว่าสิได้ผักอีหยังไปนึ่งใส่ปลามื้อนี้เนาะจ้ะ ไปเบิ่งยอดตำลึงจ้าพี่น้อง ตำลึงฝรั่งจ้ะ สิได้พอไปกินอยู่บ่ ยอดฮอปเด้อจ้านี่ อันนี้หญ้าตุ๊กแกจ้ะ ป๊าด หญ้าตุ๊กแกงามแท้ แต่ว่าบ่เก็บมื้อนี้จ้ะ มื้อใหม่ยังสิมาเก็บดอก <laughs> เพราะว่ามื้อนี้มาเก็บผักไปนึ่งใส่ปลาเนาะจ้ะ เก็บผักริมรั้วจ้ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ เบิ่งติล่ะ เป็นอันนั้นอยู่พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะเครือเก่าเขาเห็นบ่จ้ะ เป็นสูงเลย สิได้จักผักเนาะมื้อนี้เนาะ สิเป็นนึ่งปลา เดี๋ยวหาเก็บนั่นอีกก่อน เก็บอันอีกเนาะจ้ะ ไปตื่มกันแล้วก็สิไปเก็บยอดผักกุ่มจ้ะ โอ้ย ดอกผักกุ่มแม่พี่น้อง มาพ้อแล้วพี่น้อง ดอกผักกุ่ม มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ มาเจอแล้วดอกผักกุ่มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อยู่สูงสูง ไคแน่กิ่งนี่ อันกองลงมาได้เนาะจ้ะ เนาะ ของเฮีย สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเก็บผักอันไปนึ่งปลาจ้า นึ่งปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นไปนำกันสิได้ผักหยังแน่จ้า เนี่ย ผักกุ่มหม่องนี้หัวก็สิอันออกดอกแล้วจ้า เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วป้ายุมาเบิ่งนี่เขายังบ่ทันได้ออกดอก แต่ว่าอยู่สูงสูงพี่น้อง เอาบ่ถึง เออค่ะ พออันบ้านมานำนี่ไคอยู่ เพราะว่าอันลุงจอดเพิ่นสูง เพิ่นสินั่นเอ้ยจ้ะ พุ้นน่ะ อยู่สูงๆ ดอกผักกุ่ม เดี๋ยวหาเก็บผักไปนึ่งปลาจ้า อ่ะ พอแล้วพี่น้อง พอแล้วจ้า มันไอ้ผักนั่นผักนี่ไปตื้มกัน ดอกผักกุ่มงาม ไอ้ผักตั้งหลายอย่างเลยพี่น้อง เต็มตะกร้าเลย
มาหม่องนี้ได้ผักตั้งหลายชนิดเลยค่ะพี่น้อง ผักต่างๆ ที่ป้ายุเก็บกินได้ทุกอย่างเด้อจ้ะ ป้ายุก็สิเอาไปไว้ถ้าลวกจิ้มน้ำพริก หรือกินกับส้มตำ หรือไว้ถ้านึ่งปลานะคะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้า